มาขายหยังล่ะเนาะนี่
ก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อ จับใจใจทุกคน งานคำทายงานเนาะ เชิญเจ้านะ นั่งนะเออ เฮ้ยแสน
เออ
มาซอยซื้อเห็ดแน่เนี่ย
ว่ามาขายหยังล่ะ
ขายเห็ดถุงละยี่สิบบาท
ถุงจักบาท โอ้ถุงจักบาทโอ้ชมลบเบิ่งเบิ่งลบเบิ่งเบิ่ง
ซอยซื้อแน่ซอยซื้อแน่
โอ้ยเอาเอาจักถุงเอาจักถุงอยู่โอ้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 
อ่าเลือกเอาเลือกเอา จ้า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 ขอบคุณหลายๆ
อืมอืมอืม โอ้
จ้าอันนี้ อันแถมถุงหนึ่งเอา
โอ้ยสิมาแถมเฮ็ดหยัง
อ่าแถมโลดแถมโลดคนกันเองเอาไปเอาไป
โอ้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 โอเคโอเคโอเค
อ่าอ่า ทั้งหมดหกสิบบาท <laughs> ทั้งหมดหกสิบบาทเด้อ
ลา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 
อ้าวคือเป็นแนวนี้อ่ะตัว
คือเป็นแนวนี้ว่าแม่ค้า
อืมจ้าประมาณนั้นแหละ
อัน แรกๆคือจังว่าสิยี่สิบคือว่ากลายเป็นหกสิบสามถุงสองถุง
นี่ไม่ใจ
ข่อยกันนายเจ้าคือกันเดี๋ยวนี้แบบนี้อ่ะอ่ะอ่ะซื้อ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 
จ้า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 เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
จ้าจ้าจ้า
เอาจังไห้
อืมเอาไป
อืม อืม
แขนทำตาแขนเอาไปขาย
อืม